รีวิวจำปาดะทองตายง
โหลเลย
โลร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยไปเลยนะ
ครับเกือบสี่ร้อยไปสามโลสองนี่ชิมแล้วเลยคืน ทองตายง
อ๋อทองตายง
มันมีทองตาปานกับทองตายง
เนื้อเนื้อเต็มจ้าตอนมาเลยเหมือนนู่นนะครับ
ซึ่งอันนี้ทองตา ทองตายงอันลูกใหญ่ว่า
เลยถ้ามันจดมาชิบมันเลยดิ
นี่
เริ่มเริ่มเลยนี่ยุ่มไม่มีที่ว่างเลย เนื้อแห้งแล้วนะ
แก่ๆเป็นนุ่นเลยนะ <laughs> เนื้อมันออกนุ่นนะ
เดี๋ยวเดียวนะ
เนื้อแห้งดีนะเนื้อแห้ง
เพราะว่าบอกเลยนู่นน่ะนะ
น่าซื้อมาปลูก บ้านใช่ไหม
ไม่ว่างเลย
กลิ่นแต่กลายขนุนนะกลิ่นนุ่นแหละ
เลย
ขัดขัดสายพันธุ์จนกลายเป็นว่าได้นุ่นมาอีกพันหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ผมว่าความเป็นจำปาดะมันง่ายไปเนี่ย
แห้ง
ขัดขัด character จำปาดะทูดเมื่อไหร่ ย่อยเพราะว่าเม็ดเม็ดนี้มันย่อยกันเลยนะ <laughs> ของเราเม็ดเม็ดนี้มันรีรี พูดถึงความหน้า มันจะออกไปแนวขนุนแล้วการพัฒนาสายพันธุ์นี้ฝากๆด้วยนะครับผู้ที่เป็นกรรมการหรือเป็นอะไรเนี่ย ช่วยคง character ของความเป็นจำปาดะไว้หน่อยนะครับ texture ความเป็นจำปาดะเนี่ยคงรักษาตรงนี้ไว้คนลานสกาเขาไม่เก่งเรื่องประกวดหรอก ทางลานสกาที่ปลูกจำปาดะเยอะที่สุดกลมกลืนในวิถีชีวิตไปแล้วเนาะ วิธีการกินวิธีการปอกอะไรที่ไม่ต้องสอนเขานะครับ เขาจะปอกแค่เฉพาะแค่กินหมดนะครับเขาจะไม่ได้ถกมาหมดนะครับถ้าจะจะกินเองอ่ะ ถกมาหมดนี่หมายถึงจะทอดอย่างเดียวนะครับ ความสดความใหม่มันจะหายไปนะครับแต่ถ้าว่าเราแบ่ง แบ่งเป็นท่อนอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ถกไปจะเฉพาะที่จะกินที่เหลือไว้เหมือนเดิมเนี่ยเราเปิดอย่างนี้หรือดึงมาหมดแล้วนี่เราต้องกินให้หมดในวันนั้นนะครับถ้าไม่หมดนี่เสียอะไรแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ความเหมือนเดิมความสดความเฟรชอะไรเหมือนเดิมจะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะสายพันธุ์เนี่ยผมก็ ความคุ้มอ่ะ มันคุ้มดี เส้นใยก็มีน้อยมาก พัฒนาเพื่อคัดสายพันธุ์ <laughs> พัดไปพัดมาพัดจะกลายเป็นขนุนอีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วนะครับการที่ได้เนื้อเยอะมันก็ต้องแลกมาด้วยรสชาติที่จืดลงไปนะครับ ตระกูลขนุนเนี่ยจำปาดะในรสชาติจัดที่สุดนะครับ คัดแต่เนื้อที่กรุบกรอบนั่นคือขนุนแล้วนะครับเราอย่าไปแย่ง character ของขนุนมานะครับ ความหวานฉ่ำชุ่มคอมันจะหายไป <laughs> ไม่ใช่ว่ารสชาติเป็นนุ่นเนื้อเป็นนุ่นกลายเคียงนุ่นที่สุดเลยจะนานไม่ใช่ <laughs> คว้ากันกรรมการที่ประกวด ถือนุ่นมากินไม่ดีว่า